เดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงของแมวน้ำนะครับ
ในรอบบ่ายโมงครึ่ง
ใช่ครับนี่ครับรอบการแสดงนะครับ นี่คือรอบการแสดงนะครับอ่า
โอ้ครับบัตรถูกมากเลยอ่ะผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาท
อ่า ไปซื้อบัตรกันก่อนไปแล้วคนเริ่มมากันแล้วเฮ้ยเขาเริ่มแสดงได้หรือเปล่านี่ไงลูกเริ่มแสดงแล้วไปเร็ว
เนื่องกันแน่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีการแสดงครับความสามารถของแมวน้ำครับรอบที่สองของเราในวันนี้นั่นเองนะครับรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับสำหรับแมวน้ำที่เห็นที่นี้ครับเป็นแมวน้ำจากสองทวีปและก็สองสายพันธุ์นะครับสองสายพันธุ์สปีชีส์ย่อยด้วยกันนะครับหนุ่มตัวแรกกันเลยครับขวามือท่านผู้ชมเห็นตัวเล็กครับเป็นหนุ่มน้อยอายุเพียงแค่แปดปีเท่านั้นครับเป็นแมวน้ำสายพันธุ์อเมริกาใต้นะครับเดินทางมาจากประเทศอุรุกวัยเลยทีเดียวนะครับก็มีชื่อว่าน้องซีซ่าครับวันนี้ซีซ่ามาพร้อมกับครูฝึกคุณขวัญฤทัยขวัญฤทัยนี่เป็นคนไทยนะครับไม่ได้ลูกครึ่งอเมริกาใต้นะไม่ใช่คนไทยหน้าตาให้เฉยๆนะครับเอาส่วนด้านซ้ายมือครับเห็นตัวใหญ่ครับพี่ใหญ่ของเราครับแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้เดินทางมาจากประเทศแอฟริกาใต้เลยนะครับจากแหลมเคปทาวน์เลยนะตอนนี้อายุสิบแปดปีเข้าไปแล้วครับมีชื่อว่าน้องติ๊กครับวันนี้น้องติ๊กมาพร้อมกับครูฝึกคุณคาวีเดี๋ยวเราไปชมความสามารถของพวกเขากันเลยครับเริ่มต้นจากพี่ติ๊กกันเลยตัวแรกนะครับให้พี่ติ๊กเนี่ยหาลูกกอล์ฟให้ครูฝึกดูว่าจะดำน้ำหาเจอหรือไม่ถ้าพร้อมแล้ว Let's go แมวน้ำสายพันธุ์นี้ธรรมชาติดำน้ำได้ลึกถึงร้อยเมตรครับดำน้ำครั้งหนึ่งประมาณ หกถึงแปด นาทีด้วยกันครับดำน้ำได้นานๆก็เพราะว่าเขาต้องไปหาอาหารตามแนวปะการังหรือว่าตามป่าสาหร่ายใกล้ๆชายหาดที่พวกเขาอาศัยอยู่กันนั่นเองครับมาแล้วเอาลูกกอล์ฟให้ครูฝึกเรียบร้อยเราไปดูน้องซีซ่ากันบ้างครับเห็นตัวเล็กครับแต่ว่าความสามารถนี่จัดจ้านมากนะครับจัดสุดในแถวภาคดิวเนี่ยครับเราเลยนะเราให้รับห่วงยางมาทั้งหมดห้าห่วงครับเดี๋ยวดูสายตาจะดีขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่งมาโอ้โหแล้วเป็นไงครับรับไม่ได้ครับแต่ว่าเก็บได้ครับนี่เห็นไหมครับเอาห่วงที่สองห่วงที่สามห่ว ที่สี่ สุดท้ายแล้วซีซ่ายังไงโชว์เรียบร้อย โอ้โหนี่ครับ ครูฝึกเมื่อตอนเที่ยงเพิ่งเสียน้ำตาให้ซีนี่เลยครับ แหมมือไม้ไม่อ่อนนิดนึงไม่เป็นไรดูน้องติ๊กก็ดีกว่าครับน้องติ๊กบอกเดี๋ยวเมื่อกี้ห่วงเล็กๆเล่นไม่ไหวแล้วเอาห่วงใหญ่ๆกันไปเลยดีกว่าสำหรับหนุ่มติ๊กของเรา มาแล้วครับนัดมาเลยครับตอนนั้นถามว่ามาทำอะไรเดี๋ยวให้น้องติ๊กกระโดดลอดห่วงให้ชมกัน ครั้งแรกเอาแค่ห่วงเดียว หลายๆห่วงไว้ที่หลังดูว่าหนุ่มติ๊กของเราแมวน้ำได้พูดตัวอย่างที่สุดครับน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลด้วยกันครับเขาจะสามารถกระโดดลอดห่วงเล็กๆที่ครูฝึกก็ถือได้หรือเปล่านะครับถ้าท่านผู้ชมบางท่านอยากรู้ว่าน้องติ๊กเนี่ย ตัวใหญ่จริงเปล่าเดี๋ยวตอนท้ายรายการเตรียมตัวถ่ายรูปคู่ได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะ ถ่ายรูปคู่ได้นะ เราแอบไปทำแหมไม่เอา เอาห่วงเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนรอนิดนึงยืนรอนิดนึงให้ผู้ชมที่มาใหม่ครับจับจองที่นั่งก่อนนะครับแหมขึ้นมาเลยครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งมาถึงนะครับก็ตรงไหนที่ที่ว่างอยู่นะครับก็เดินไปนั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราได้ชมความสามารถแมวน้ำพร้อมๆกันไปเลยทีเดียวครับโอ้โหไม่เป็นไรเรารอได้ครับไม่เป็นไรครับ มาแล้วมาแล้วโอเคนะน้องติ๊กครับดูให้ดีท่านผู้ชมก็เล็งโฟกัสไปที่ครูฝึกให้ดีครับเผื่อครูฝึกจะตกน้ำด้วยถ่ายรูปทันถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามน้องติ๊กเล็งให้ดีไปแล้วโดดลอดหัว โอ้โห โดดไม่เท่าไหร่ครับตัวที่ตบมือเชียร์นี่แย่งซีนเลย ตบมือก็ดังเลย เดี๋ยวเอาของจริงครับรอบนี้ครับทั้งหมดเก้าห่วงด้วยกัน อันนี้ถ้าโดดไม่พ้นครับกระโดดชนครูฝึกครูฝึกก็เตรียมตัวจูบได้เลยนะถ้ากระโดดไปติดอยู่ในห่วงก็ทิ้งห่วงแล้วก็โดดลงน้ำพร้อมแมวน้ำไปได้เลยถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยติ๊กเล็งให้ดีไปแล้วโดดลอดห่วง นั้นตบมือน่าจะเจ็บครีบมากนะ ตบมือเสียงดังมาน้องติ๊กผ่านแบบฉลุยเลยนะครับเดี๋ยวดูซีซ่ากระโดดบ้างดีกว่าครับตัวเล็กก็กระโดดได้เหมือนกันครับให้น้องซีซ่าครับกระโดดแตะลูกบอลที่แขวนอยู่ด้านบนเลยบางท่านบอกว่าสูงขนาดนี้โดดถึงเนี่ยโดดได้ครับแต่ตกลงมาไขมันกระจายเลยครับ ไม่ไหวครับเอาลูกบอลลงมาเตี้ยๆหน่อยนั่นแหละครับลงมาแล้วลูกบอลสูงจากพื้นน้ำประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นครับเดี๋ยวดูว่าน้องซีซ่าแมวน้ำวัยรุ่นของเราตัวนี้จะสามารถกระโดดแตะลูกบอลที่แขวนได้หรือไม่นะครับ มานะครับเล็งให้ดีนะพร้อมนะเตรียมตัวหนึ่งสองสามไปเลยซีซ่าโดด แต่ท่านผู้ชมแถวหน้าบอกว่าถ่ายรูปไม่ทัน แถวหลังบอกอะไรเหรอมีตัว เอาแถมอีกรอบหนึ่งเตรียมตัวให้ดีเล็งให้พร้อมเล็งยังครับเล็งนะนะเอายังอ่ะเอาให้เป็นตัวหนึ่งสองสามไปแล้ว โก้ กระโดดแบบ ไม่ได้นัดหมายด้วยอ่ะ ไปจวดเลยโอ้โหปีก็เป็นการโดดตามธรรมชาติของพวกเขานั่นเองนะครับแมวน้ำเนี่ยไม่สามารถกระโดดบนบกได้นะครับเพราะว่าสรีระร่างกายเขานะครับขาหน้านี่ดูครับมีพังผืดยึดติดหมดเป็นเหมือนใบพายครับขาหลังก็มีพังผืดเหมือนกันครับแต่ว่าเปรียบเสมือนเป็นหางเสือนั่นเองเวลาที่พวกเขาว่ายน้ำนะครับแมวน้ำกระโดดได้แต่ในน้ำครับกระโดดหนีศัตรูด้วยศัตรูของเขาได้แก่ปลาฉลามขาวครับตัวยาวประมาณ สามถึงห้า เมตรด้วยกันนะครับคอยล่าแมวน้ำเป็นอาหารนั่นเองครับแมวน้ำจะกระโดดเหนือผิวน้ำแบบนี้ครับกระโดดไปกระโดดมาครับเพื่อหนีปลาฉลามแต่ส่วนใหญ่แล้วโดดเข้าปากปลาฉลามอยู่ดีครับ ฉลามก็ไม่ต้องเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปเลยนะครับอันนี้เป็นวัฏจักรของแมวน้ำนะครับแต่ว่าเห็นแมวน้ำเราเก่งๆแบบนี้ครับไปดูร่างกายกันบ้างร่างกายแมวน้ำแข็งแรงดูยังไงซีซ่าโชว์ความแข็งแรงให้ดูหน่อยนี่ ตัวสั่นมาเลย อันนี้เรียกว่าสั่นสู้นะแหมไม่ได้สั่นเลยสั่นสู้สั่นสู้ นี่ครับงอนมาเลยครับแม่น้องติ๊กมาดีกว่าครับตัวใหญ่กว่าเขาครับร้อยยี่สิบกิโลเห็นซีซ่าทำหน้าแข็งแรงทำได้ไหม ไม่ได้ครับยกไหวเปล่าโอ้โหไม่ไหวแล้วเขาบอกเอาท่าอะไรมาให้เล่นเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ไม่มีปัญหาสบายมากเดี๋ยวดูความแข็งแรงเตรียมตัวหนึ่งสองโชว์เออ ก็บอกแล้วไม่ไหวครับเขาบอกไม่ใช่อันนี้ล้อเล่นครับแข็งแรงจริงๆเป็นไง มาเลยครับน้องตีครับนี่ นี่ โอ้โหยังยังยัง อันนี้เป็นการเดินด้วยครีบหน้าหรือว่าขาหน้าของแมวน้ำนั่นเองครับเมื่อเขาโตเต็มที่แล้วอย่างน้องติ๊กเนี่ยเขาจะแข็งแรงมากนะครับโดยเฉพาะเพศผู้นะครับเพราะว่าเขาจะต้องแย่งกันเป็นจ่าฝูงนั่นเองครับซึ่งฝูงหนึ่งครับจะต้องปกครองตัวเมียหลักสิบถึงหลักร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับดังนั้นไม่แข็งแรงจึงทำไม่ได้นะครับแต่เห็นแค่นี้ไม่พอครับเดี๋ยวเราไปดูแมวน้ำเราเล่นกีฬากันบ้างดีกว่า เอาแบบว่าชิคชิคคูคูเลยวัยรุ่นมาเล่นกันครับแต่การเล่นฮูลาฮูป เดี๋ยวดูแมวน้ำทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยของเราจะเล่นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็หมุนเลย เอาน้องตีครับอย่าให้เสียชื่อครับ ดูลีลาไม่ดีครับโชว์ลีลาหน่อยเอ บางท่านถามว่าถ้าหมุนไปเรื่อยๆครับแมวน้ำจะเวียนหัวหรือเปล่าบอกไว้ตรงนี้เลย เวียนหัวแน่นอนครับ ผมไม่เวียนไม่เวียน อันนี้เขาเล่นกันทุกวันอยู่แล้ว ถือว่าสบายมากครับสำหรับแมวน้ำเรา โอ้ดูน้องติ๊กครับ น้ำลายไหลนะติ๊กครับเก็บอาการหน่อยครับ น้ำลายขึ้นครับโอ้โห ไหวนะติ๊กนะ แหมเก่งมากครับขอเสียงปรบมือกับแมวน้ำของเราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้ให้เขาแข่งกันหน่อยนะครับครูฝึกสองท่านจะโยนบอลลงไปในน้ำครับแมวน้ำตัวไหน เอาลูกบอลกลับให้ครูฝึกไว้ก่อนถือว่าตัวนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยแต่ก่อนอื่นครับอากาศเย็นๆแบบนี้ครับให้แมวน้ำเราวอร์มร่างกายกันนิดนึงครับเอาน้องติ๊กกันเลย วอร์มร่างกายให้ดูหน่อยครับมาเลยครับ นี่ เอาน้องซีซ่าเลยครับ วอร์มร่างกายให้ดูหน่อยเลยจะวอร์มยังไง ดูลีลาโอ้โห โอ้โห นะ หมุนคมสว่างมาเลยครับตัวไหนส่งบอลก่อนตัวนั้นชนะนะครับชอบตัวไหนเชียร์กันได้เลยนะพร้อมแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป มานะครับมานะครับแหมดูครับใครจะเอาบอลมาให้คุณฝึกไว้ก่อนกันขึ้นมาแล้วที่หนึ่งส่งบอลก่อนนี่แหละน้องน้องซี่โอ้โหพร้อมมาเลยครับดูไม่ทันเลย โอ้โหแน่นอนอันนั้นตบมือรัวๆเลย มั่นใจมากเองชนะแน่นอนแหม วี เอ อาร์ เราก็ไม่มี ไม่เป็นไรเสมอไป นะครับเดี๋ยวให้น้องติ๊กโชว์ต่อดีกว่านะครับให้น้องเขาพักนิดหนึ่งมาด้านนี้เลยครับเล่นบาสเกตบอลให้ชมหน่อยนี่ นะ เดี๋ยวให้น้องติ๊กชุดบอลสองลูกครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่าแมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้นี่ก็ตาบอดสีนะครับก็จะมองเห็นภาพทั้งหมดเป็นสีเทาอมม่วงเท่านั้นครับและภาพที่มองจะเป็นแบบสองมิติดังนั้นต้องแม่นจริงถึงจะชูได้นะครับเดี๋ยวดูว่าน้องติ๊กเขาแม่นจริงหรือเปล่าลูกแรกเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป มาแล้วมาแล้วเอาบอลมาแล้วน้องติ๊กเล็งดีๆอย่าให้เสียชื่อนะลูกแล้วก็ชูตเรียบร้อย บางท่านบอกว่าทำไมไม่เอาน้องซีซ่ามาเล่นบ้างนะครับดูตัวแล้วเปาะเดียวยังชูไม่ถึงกันเดี๋ยวรอโตนี่หน่อยเดี๋ยวให้เป็นคู่แข่งน้องติ๊กแน่นอนเดี๋ยวดูน้องติ๊กลูกที่สองดีกว่าเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป มาแล้วมาแล้วลูกที่สองของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ชูตเรียบร้อย มีเอ็กโคด้วย แหมนอนยืดกลับไปเลยครับ นี่ความแม่นยำของน้องติ๊กครับแหม ไม่เสียแรงครับที่ ร่ำเรียนมาทุกวันทุกวันนะเดี๋ยวเราไปดูน้องซีซ่าเนี่ยมีเนี่ยนะครับเรื่องการเลี้ยงลูกบอล เรามีรั้วอยู่ห้ารั้วครับแต่ละรั้วสูงต่ำไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวเราให้น้องซีซ่าครับเดาะลูกบอลข้ามรั้วครับดูซิว่าเขาจะแยกแยะออกไหมอันไหนสูงอันไหนต่ำถ้าพร้อมแล้ว มาเลย รั้วที่หนึ่ง รั้วที่สอง รั้วที่สาม รั้วที่สี่ รั้วที่ห้า ทำแบ็ค หมดแรงก่อนครับ อันนี้เยาะเย้ย มีเยาะเย้ยโอ้โหเอาใหม่ใครก็มา เอาดีๆลูกเอาดีๆพร้อมนะมาเลยรั้วที่หนึ่ง รั้วที่สอง รั้วที่สาม รั้วที่สี่ รั้วที่ห้า วนกลับอีกรอบไม่ธรรมดาครับเป็นไงครับวนกลับแล้วรั้วสามแล้วรั้วที่สองแล้วใจเย็นๆรั้วสุดท้ายเฮ้ยเชิบเรียบร้อย โอ้โหลูกบอลอะไร อ่าอันนี้ตบมือเนี่ยเก่งสุดแล้ว แต่น้องติ๊กบอกโอ้โหเลี้ยงบอลแบบนี้ธรรมดามากครับถ้าจะให้เก่งจริงๆ professional แบบน้องติ๊กครับลูกใหญ่ใจถึงเพิ่งตื่นแบบเขามันต้องเล่นอันนี้ครับแมนๆครับอัพออกมาเลยเล่นอะไรครับ เล่นบาร์บี้นี่ครับ ตุ๊กตานี่ครับเดี๋ยวดูว่าตุ๊กตานี้กลับสู่อ้อมอกคุณทาวินของเราได้เปล่า หนุ่มโสดของเราคนเดียว ฉายาแล้วเจ้าชายหนึ่งร้อยบาท เพราะอะไรหนึ่งร้อยบาทเพราะอะไรก็ไม่รู้เอามานะครับแหมดูตุ๊กตาครับมีโบกไม้โบกมือให้ชมด้วย แต่สังเกตดีว่าตุ๊กตานี่ยืนเกรงนิ้วหงิกจิกมาเลย เหมือนกลัวตกน้ำครับใจเย็นๆครับอย่าไปเกรงเยอะเดี๋ยวพวกจะเป็นตะคริวไม่ให้อะไรขึ้นมาแล้วน้องติ๊กประคองดีๆเอาตุ๊กตาให้ครูฝึกเรียบร้อย บางท่านก็ถามว่าน้องติ๊กเนี่ยเลี้ยงตุ๊กตาอะไรอย่างนี้ได้ไงตุ๊กตาไม่เห็นหล่นเลยใช้อะไรหรือเปล่าง่ายนิดเดียวครับ ใช้แม่เหล็กครับแพ็คเอาไว้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับแมวน้ำเลี้ยงสิ่งของได้เพราะว่าใช้หนวดของเขาครับในการประคับประคองสิ่งของต่างๆไม่ให้ตกหรือว่าหล่นลงมานั่นเองครับซึ่งลักษณะหนวดของแมวน้ำเนี่ยเขาค่อนข้างจะแข็งมากนะครับไม่อ่อนนุ่มนะครับหนวดแมวน้ำแข็งนะครับดังนั้นการเลี้ยงสิ่งของเบาๆเนี่ยถือว่าสบายมากนะครับแต่ว่ารอบนี้ เดินทางถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวถามแมวน้ำกันนิดนึงว่ามีอะไรมาแสดงอีกไหมน้องติ๊กก่อนน้องติ๊กมีอะไรแสดงให้ผู้ชมชมอีกไหม ไม่ครับ ตกลง ไม่เหลืออะไรเลย ซีซ่าดีกว่ามีอะไรแสดงครับซีซ่า ท่านผู้ชมรอชมอยู่ครับว่าไงครับซีซ่า อันนั้นเหมือนน้ำเข้าหูอ่ะ โอ้ไม่มีเอาไม่มีแล้วแมวน้ำสองตัวครูฝึกสองท่านครับโบกมือลา bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ให้ชมนิดนึง bye bye นิดนึงครับพร้อมกับแมวน้ำส่งสุขหวานครับให้กับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับที่ชมการแสดงรอบนี้ครับทุกท่านเป็นผู้ชมที่ยอดเยี่ยมมาก ท่านใดอยากดูมาใกล้ๆครับเดินลงมาด้านหน้าเวทีครับติดขอบกระจกดูได้เลยเดี๋ยวแมวน้ำเราจะว่ายน้ำไปหาท่านท่านถ่ายรูปใกล้ๆแล้วก็ดูใกล้ๆตอนนี้ได้เลยนะครับขอเชิญได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับอยากจะให้รางวัลแมวน้ำก็ ถือธนบัตรไว้ในมือยาวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวน้องซีซ่าจะว่ายน้ำไปคาบแบงค์จากมือท่านเองนะครับ ใครอยากถ่ายรูปน้องติ๊กครับเดี๋ยวเดินมาหาน้องติ๊กใกล้ๆได้เลยนะครับด้านข้างเวทีเราเลยครับเดี๋ยวน้องติ๊กเนี่ยเขาจะไปนั่งรอท่านครับให้ท่านถ่ายรูปใกล้ๆดูใกล้ๆตอนนี้เลยครับ มาเลยครับแหมมาแล้วครับนี่ครับใครอยากถ่ายรูปน้องติ๊กเชิญเลยนะครับผมบอกแล้วครับ ใครอยากให้รางวัลครับถือแบงค์ไว้ในมือเลยครับไม่ต้องพับนะครับขอวางมาไม่ต้องพับสำหรับน้องๆหนูผู้ปกครองดูมือนิดนึงนะครับอย่าให้น้องๆยื่นมือมาจับแมวน้ำเรานะครับไม่สามารถสัมผัสลูกตาลูกหัวลูกหูลูกจมูกอะไรได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับน้องติ๊กน้องติ๊กต่อแถวนิดนึงนะครับต่อแถวนิดนึงทีละครอบครัวนะครับไม่ต้องรีบนะครับเรา ไม่หนีไปไหนครับเพราะไม่รู้เราจะไปไหน เพราะเขาไม่เราออกนอกจังหวัดเราก็อยู่ได้ที่นี่ ไม่ต้องกลัวครับแต่น้องติ๊กเนี่ย บริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วเราบอกทุกท่านถ่ายรูปทุกท่านแน่นอนนะครับ ไม่ต้องแทรกไม่ต้องแย่งกันขึ้นมาต่อแถวเว้นระยะห่างนะครับตามมาตรตามมาตรการนะครับป้องกันโรคโควิดด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับในวันหยุดพักผ่อนนะครับถ้ายังไม่มีเที่ยวที่ไหนก็เชิญกันได้ที่สวนสัตว์ขอนแก่นของเราที่นี่นะครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะการแสดงของแมวน้ำน้องเก่งมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้อง
ครับ